สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้มี เอื่อยเพิ่นมาเล่นน้ำอยู่สวนจ้ะ เอื่อยสาวนำยืนพี่น้องช่อง อิสานออนซอนโดยสาวนำยืน
สวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีจ้าแม่ต้อย สวัสดีครับน้องกันว่า
จ้า
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมแม่นว่านั่น
<laughs> เออ
เดี๋ยวมานี่
เพิ่น เพิ่นมายาม มาเยี่ยมส้มแปลงส้มสวนแม่ต้อย
จ้ะ
ก็เลยสิถือโอกาส ถามข่าวข่าวเพิ่นเกี่ยวกับเรื่องคาเนาะเอื่อยเนาะ
จ้ะ
เห็นเอื่อยลงคลิปเกี่ยวกับคา
ค่ะ
อันมีพี่น้องห้าหลายคน
จ้ะ
ที่สร้างคาน้ำเอื่อยเนาะแม่นบ่
ค่ะแม่นแม่นแม่น
ตอนนี้ยังเป็นจังไดแน่จ้ะ
ถ้าเว้าเรื่องข่าเกษตรแดงใหญ่แม่นบ่
จ้าจ้ะ
ข่าเกษตรแดงใหญ่นี่ คือพี่น้องทางในเฮียเนาะเพิ่นปลูกหลาย
อืม จ้ะ
แต่ว่ามาเห็นแม่ต้อยปลูกปลูกอยู่หันบ่เป็นเกษตรแดงใหญ่ปลูกข่าคือกัน
จ้ะ จ้ะ
แต่เว้าเรื่องข่าเกษตรแดงใหญ่ก่อนทั้งนั้นเพิ่นปลูกหลาย
จ้ะ
พอไปถ่ายคลิปไปถ่ายคลิปกะ นำห้อยคือแม่ต้อยจังซี่ละเนาะ
จ้าเออเออ
คลิปทางการเกษตร ไปถ่ายแล้วเป็นกระแสพี่น้องก็อยากปลูก เพราะว่า
อืม
อ่าข่ามันต้นใหญ่กอใหญ่กองาม
จ้ะ
บัดทีนี้หน่อเขาขึ้นมาเนี่ยมันจะหน่อใหญ่
อืม
หน่อใหญ่หน่องาม หลายคนเพิ่นก็ว่าแซ่บคือรสเขาจะบ่ค่อยเผ็ดปานใด
อืม อืม จ้ะ
มันจะเหมาะแบบผู้เฒ่าจังซี่นะ
โอ
ผู้เฒ่าเขาเจ้าสิมักเอามาเอามาต้มมาลวกจังซี่
้ อื ม
คือรสชาติเขาจะบ่เผ็ดแรง
จ้ะ
ก็ถือว่าเป็นกระแสเป็นกระแสอีหลีจนตอนนี้พอดีเลยเนาะเพื่อแฟนคลับแม่ต้อยสั่งซื้อข่านำ
อืม จ้ะ
ข่านำสาวนำยืนจังซี่เนาะ
จ้ะ
อ่าบอกเลยเลยว่าตอนนี้ส่งส่งบ่ทัน
อื
คือเหตุที่ส่งบ่ทันก่อนหน้านี้ส่งบ่ทันเพราะว่าออเดอร์หลาย
ม
แต่ตอนนี้ส่งบ่ทันเพราะว่าข่าเบิด
ค่าเบิดแม่นบ่เอ่ย
ข่าเบิด
ไม่พอขายเลยแม่นบ่จ้ะโอ
บ่พอขายหาไส้ก็สิบ่มีคือ ตอนนี้มันอยู่ในช่วงที่พี่น้องกำลังปลูกใหม่
จ้ะ
เพราะฉะนั้นถ่ายอีกจักหน้อยหนึงจักสี่ห้าเดือนจังซี่นะคะ
อีกสี่ห้าเดือนเนาะ
แม่น หรือว่าอาจจะมีผู้เพิ่นปลูกไว้แล้ว อาจจะเฮาก็ได้สามเดือนสี่เดือน ก็ถ่ายอีกจักหลังปีใหม่ไป
อืม
อีกจักสองคือหลังปีใหม่ไปอาจจะเริ่มมีอีกนะนะ
จ้ะ โอ
ตอนนี้หายากแฮง
้ หายากแห้ง
แม่น
คือต้นพันธุ์มันเนาะเอ่ยเนาะ
แม่น
หายากช่วงนี้คือว่าบ่มีรออีกจักสี่ห้าเดือนเนาะ
คิดว่านะ
จ้าจ้าจังคอยติดตามน้ำช่องเพิ่นซื้อช่องจั่งใดก็เอื้อย
คิดว่า
ช่อง YouTube
ซื้อช่อง เอ้ยฝากผ่านแฟนคลับแม่ต้อยนำละกันเนาะ
จ้าจ้าฝาก จ้า
ช่อง YouTube อีสานออนซอน โดยสาวนำยืน
จ้า
ค่ะ กับคนนำยืนคือกัน
จ้า
บ้านอยู่ใกล้ๆกันนี่
จ้า
หันพึ่งได้มายาม
ช่อง
มายามเทื่อนึงตั้งแต่เปิดคลิปใหม่ๆเนาะ
จ้า จ้าจ้า
กะมานำห้อยบ่เคยเฮ็ด YouTube
อืม
มาขอ อ่า เขาเอิ่นว่า มาขอ อ่าอีหยังก่อนล่ะ
<coughs> แนวทางเนาะ
แนวทางเออมาขอแนวทางกับแม่ต้อย
จ้าแนวทางในการเฮ็ด จ้า
อ่า แม่ต้อยกะขอบคุณหลายๆมีเอฟ
จ้า
ซี ไปตามบอกว่าเป็นแฟนคลับแม่ต้อย
จ้า
มามาตามเอ่ยสาวนำยืนเด้อจังซี่นะกะขอบคุณหลายๆค่ะ
จ้า
ขอบคุณทุกท่าน
จ้า
อยากสอได้บัดนี้
จ้าจ้าจ้าได้ได้เอื้อย
มีปลูกหยังแหน่
อันนี้ก็คือปลูกข่าปลูกหมากปลูกบักพร้าวบักนี่ละ
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ
<laughs> แต่นี่เป็นข่าเหลืองเอื้อย
อ๋อบ่ข่าเหลืองข่าเหลือง
จ้า ตลาดช่วงนี้พอโหราคาบ่เอื้อยถามแม่ค้าค่าก่อนจ้ะ
ข่าเหลืองบ่ บ่แล้วทั้งทั้งนี้ได้ขายจั่งใดคะตอน
ทั้งนี้บ่ทันได้ขายเลยผู้เพิ่นขายเพิ่นก็หยุดเกี่ยวข้าวตั้งแต่เกี่ยวข้าวบ่ทันได้ขายอีกอยู่
ข่าเหลืองนี่
จ้ะ
ข่าเหลืองนี่ตอนนี้ถามแม่ค้าแถวบ้านเฮานั่นเพิ่นก็หยุด
หยุดคือกัน
แปลกบ่แปลกเนาะ
อืมตลาดมันปิดแม่นบ่เอื้อย
แต่ แม่นแต่ว่าก่อนหน้านี้ช่วงหน้าแล้ง
จ้ะ อืม
ข่าเหลืองแพงแรง
จ้ะ
แม่นบ่แม่ต้อยได้ยินข่าวแม่นบ่
จ้ะแม่นแม่นมี เอฟ ซี คอมเมนต์มาอยู่ว่าเพิ่นได้ขายโลละห้าสิบ
แม่น
คือพอใจที่เพิ่นเคยขายเพิ่นก็ได้ขายสามสิบสี่สิบช่วงแล้งจ้ะ
แม่นบ่ ก็เลยลงข่าเหลือง
จ้า
<laughs> แต่จริงๆข่าเหลืองนี่มันมันเหมาะ เหมาะที่เราเอาไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแบบเป็นเอาไปต้มยำต้มหยังเนาะ
อืม จ้ะแม่น
ตัวนี้ตลาดต้องเป็นตลาดสด
จ้ะ
อ่าต้องขายต้องขายตามตลาดสด
อืม
ถ้าตลาดเราบ่ได้ปิดบ่มีปัญหา
อืม
ก็คือน่าจะออระบายออกได้เรื่อยๆนะ
จ้ะ
แต่ว่าได้ยินเพิ่นก็ว่าสี่สิบห้าสิบ
จ้ะ
แต่ถ้าอยู่กันทรลักษ์เบิ่งอาทิตย์ก่อนๆไปกันทรลักษ์มา ไปร้านอาหารอ้าย
อืม
เพิ่นก็ว่าซื้อออกมานี่ก็กิโลละหกสิบบาทอยู่นะ
แม่นบ่เอื้อย
แม่น
โอ้
หรือว่าราคาดีอยู่
จากสวนเลยแม่นบ่
ค่ะ
โลละหกสิบบาทโอ้ขอให้ได้ราคาดีๆอย่างสันเด้อจ้ะ
มีน้องอยู่สุรินทร์หรืออยู่ไสล่ะเพิ่นโทรมาคือกันเพิ่นก็บอกว่าจากสวนเพิ่นก็สี่สิบบาท
จ้ะ โอ้ถ้าบ่หลุดนี่ก็ไคอยู่เนาะ
ก็เลยว่าว้ายคือสิราคาดีแท้แต่ตอนนี้เราหาแม่ค้าบ่เจอ
จ้ะ <laughs> จ้ะแม่นเฮายังบ่ทันพ้อแม่ค้าอยู่
แม่นคือกันบ่
ถ้าแม่ค้าได้เข้ามาเห็นคลิปแม่ต้อยคลิปนี้ก็ทักมาเด้อจ้ะเด้ออีกสองสามเดือน
แม่ต้อยมีหลาย
สี่ร้อยกอ
แม่ต้อยมีหลายอ๋อจ้ะๆๆๆอ๋อ
มีหลายจ้ะ <laughs>
อยู่แต่แม่ต้อยอยู่แต่ในสวนบ่จ้ะนี่หรือจั่งใด
กะ อยู่แต่ในสวนเลยจ้ะ
โอ้ยคือดี
บ่ได้ไปไสเลยช่วงนี้บ่ได้ไปเลาะถ่ายคลิปเลย
อ๋อจ้ะๆๆ
จ้ะ ดูแลสวนติล่ะ
ค่ะ
จ้ะถ้าบ่ดูแลกะ มันก็รกเนาะเอื้อยต้องรดน้ำต้องใส่ปุ๋ยให้เพิ่นน้ำก็ต้องรดมื้อเว้นมื้อ
จ้ะ อืมค่ะๆ
จ้ะทุกอย่างเลยต้องดูแลเพิ่น
สวนเพิ่นงามเนาะ
กะ
สวนเพิ่นงาม
งามไว้อยู่อันบักพร้าวก็ได้บักหมากก็งามไว้
ค่ะ
จ้ะแต่ว่าก็ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ไป ยามพี่น้องเฮาดอก เอฟ ซี <laughs> เออ
มานี่มานี่มาพาไปชมแหน่นี่มาแนะนำแหน่ติล่ะลูก
อันนี้เห็นในคลิปแม่เอื้อยที่เอื้อยมารับค่าซื้อค่านั่น
ค่ะ จ๋า อ๋อ
รับเป็นอาชีพเลยบ่จ้ะหรือว่าจังไหน
อ๋อๆ คือ คือเหตุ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 ผลเนาะ
จ้าจ้าเอาเว้าเหตุผลให้ฟัง
เหตุผลที่แรกเราก็เราก็ถ่ายคลิปนั่นล่ะแล้วก็รับซื้อข่าเกษตรแดงใหญ่เป็นหลัก
จ้า จ้า
แล้วทีนี้แม่แม่อยู่บ้านโนนแก้งนี่ใกล้ๆเรานี่แม่สมบูรณ์
อืม จ้า
เพิ่นเลยโทรหา เพิ่นโทรหาว่าแม่ก็มีเด้ข่าข่าเกษตรแดงนั่นเพิ่นว่า
จ้า
เพิ่นลูกสิเอาบ่แม่สิขายให้บ่แพงเพิ่นว่า
เออ
อุ้ยพี่น้องปลูกหลายปลูกเป็นไร่เป็นหยังก็เว้าไปดอกคนละสองสามไร่
จ้ะ จ้ะ
ไอ้เฮาก็อุ้ยแม่นอีหลีบ่แม่
อืม
ถ้ามีขนาดนั้นอะนะก็เลยบอกว่าลูกค้าหนูอยากได้แฮงมาเบิ่งซะแล้ว
อืมอืม
พอมาเบิ่งแล้วมันบ่แม่นเกษตรแดงใหญ่
เอ้า มันเป็นจั่งใดบัดนี้
มันเป็นข่าแดงน้อยข่าตาแดง
โอ้ข่าตาแดง
แล้วเหตุผลที่เพิ่นเว้าให้ฟังว่าเป็นหยังเพิ่นคือเอิ้นเกษตรแดงใหญ่คือตอนนั้นเกษตรส่งเสริมให้ปลูก
โอ
ปลูก้ข่าตาแดง
จ้ะ
เพิ่นเลยเอิ้นว่าข่าเกษตรคือเกษตรส่งเสริมมาให้ปลูก
อืม จ้ะ
ก็เลยว่าเอ้าแม่แล้วแล้วปลูกนี่คือพากันปลูกหลายแท้
อืม
เพิ่นเป็นเกษตรแปลงใหญ่แน่เป็นอิหยังโครงการเพิ่นน่ะนะ
จ้ะจ้ะ
เพิ่นก็เลยว่าที่แรกน่ะปลูกหลายเพราะว่ามีคนปลูกแล้วอ่าสับหน่อขาย
อืม
คือจั่งว่าแม่ค้าอยู่แถวบ้านเฮานี่อยู่เกาขามอยู่ปะขาว
จ้ะ จ้ะ
ไปไปรับซื้อซื้อหน่อเดะ
อืม จ้ะ
แบบปอกแล้วก็ม้วนม้วนใส่ถุงน่ะค่ะ
อืม
แล้วก็ส่งตลาดไท
จ้ะ
แต่ว่าหลังจากมีโควิดมาปีสองปีมานี้
อืม
เพิ่นบ่ได้เข้ามารับซื้อ
อื
เฮ็ดให้ข่าน่ะแก่บัดนี้
ม จ้ะ
แก่ก็เริ่มขึ้นโคนคือเขาบ่เริ่มเริ่มบ่ขยายแล้ว
จ้ะ
อยากขนออกอยากขุดออก
โอ้
ก็เลยมาคุยกันว่าเอ้าแล้วเฮ็ดจั่งใดบัดตานี้ก็พอดีสปอนเซอร์สปอนเซอร์เอื้อยน่ะนะ
จ้ะ
เพิ่นเพิ่นลงโฆษณามาเป็นสิบปีแล้วเพิ่นเพิ่นเป็นโรงงานพริกแกง
อืม จ้ะ
ก็เลยปรึกษากับเพิ่นว่ามีพี่น้องเกษตรกรเป็นแบบนี้เนี่ย
อืม
เราสามารถซื้อจากเพิ่นได้บ่
จ้ะ
เพิ่นก็เลยบอกว่าโดยทั่วๆไปเนี่ยคือเพิ่นรับจากคนในเขตเขตจังหวัดอำนาจเจริญเนาะโรงงานตั้งอยู่อำนาจเจริญคือเพิ่นจะมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
อืม จ้ะ อืม
เพิ่นก็เลยบอกว่าถ้ามีคนรวบรวมแล้วได้หลายๆแบบว่ามาเทื่อละตันสองตัน
จ้ะ
สามตันห้าตันจั่งซี้นะคือแบบนั้นเพิ่นรับซื้อ
อืม อืม
แต่ถ้าเราจะไปเทื่อละร้อยกิโลสองร้อยกิโลอิหยังจั่งซี้เพิ่นจะบ่รับซื้อ้
โอ
ก็เลยเป็นที่ไปที่มา
ให้
บอกแม่เพิ่นพากันขุดติล่ะบัดนี้
จ้ะ
ให้ได้เป็นตันเด้อแม่เด้อแล้วหนูสิไปเอามาส่งให้
อืม จ้ะ
บ่แม่นเป็นแม่ค้า
บ่แม่นเป็นแม่ค้าเนาะ บางคนสิเข้าเบิ่งในคลิปก็สิว่าสาวนำยืนซื้อข่า <laughs> คือสรุปว่าบ่แม่นแม่ค้าเนาะเอื้อยเนาะ
คือบ่ได้เป็น แม่ค้าจำเป็น
แม่ค้าจำเป็น <laughs> เออ
คือคือขายเกษตรแดงใหญ่คือกันเด้
จ้ะ
ขายเกษตรแดงใหญ่ก็ต้องฝากผ่านหม้องนี้นำคือกันเนาะ
จ้าจ้ะ
มีแฟนคลับของแม่ต้อยอาจจะเคยเข้าไปซื้อ
จ้ะ
ตามสวนต่างๆคือความความปรารถนาดีที่เราไปถ่ายคลิปเราก็อยากให้เพิ่นขายออกจากสวนนั่นแหละ
จ้ะ จ้ะ จ้า
อ่าแต่มันก็มีบางสวน
อืม
ที่เพิ่นเฮ็ดบ่ได้มาตรฐาน
โอ
คือก็ต้องตรงนี้ก็พยายามขอความร่วมมือกับพี่น้องว่า
้ จ้ะ
เราไปเป็นสื่อกลางให้แล้ว
อืม
พี่น้องเคยบอกบอกพี่น้องเราไว้ว่า
จ้ะ
ขายแบบนี้นะราคาเท่านี้เฮ็ดแบบนี้แพ็คส่งจั่งซี้
จ้ะ จ้ะ
คือมันต้องได้มาตรฐานแบบนั้น
จ้ะ
คือมื้อเราไปถ่ายคลิปเฮ็ดแบบนั้น
อืม
แล้วหลังจากนั้นบัดทีนี้พอมีแฟนคลับเพิ่นร้องเรียนเข้ามาสวนนั้นที่สาวนำยืนไปถ่ายเพิ่นบ่เฮ็ดคือมื้อเจ้าไปถ่ายเด้อ
อืม อืม จ้ะ
อ่าได้ค่าบ่คือกันกับที่สาวน้ำยืนไปถ่ายสวนเด้อ
อ
มันเลยืเป็นความรู้สึกว่าเอ้ย
ม
เฮา เฮา มัน มันเหมือนหลอกพี่น้องโดยที่เฮาบ่รู้ตัวน่ะ
โอ
คือ คือเหมือนตัว้เฮาน่ะไปถ่ายแม่นบ่
จ้า
แล้วตอนนี้เฮาก็เลยบอกว่าเฮาขอโทษ เฮาบ่รู้ว่าเพิ่นจะส่งแบบใดให้ หลังจากนั้นก็เลยเป็นที่ไปที่มาว่า
อืม
แล้วสิเฮ็ดจั่งใดน้อต่อไปบัดนี้หนูสิช่วยได้จั่งใด
อืม
ผู้พ่อก็ว่า หาข่าให้พ่อใหม่แหน่
อืม
หาให้เอื้อยใหม่แหน่น้อง เอื้อยอยากได้อยู่
จ้า
แต่ว่าขอให้มันคือตอนเจ้าไปถ่ายคลิปเด้อจั่งซี้นะ
อื
ก็เลยรับปากเพิ่นว่า
ม
อ้าว ที่แรกรับปากสิให้ฝากซื้อ
จ้า
สิไปหาให้นำพี่น้องเฮามีปลูกหลายอยู่ดอก เดี๋ยวจะ
อืม
เดี๋ยวจะเอามาส่งให้
จ้า
มื้อเอามาส่งเพิ่นมาแพ็กใส่กล่องถ่ายคลิปบัดนี้
อืม
ก็เลยเป็นที่ไปที่มา อุ๊ย เฮาแพ็กแบบนี้จั่งซี้ เห็นนำกันแล้วอยากได้ซะแล้วบัดนี้
นั่น
ออเดอร์มาแบบพี่น้องเอ้ย ถ้ามีค่าจักร้อยไร่ก็สิเบิดร้อยไร่
จ้า ทั่วประเทศเลยแม่นบ่เอื้อยอืม
มัน มันหั้นบ่มีค่าแม่นทั่วประเทศ
มันบ่มีค่า
อยู่ต่างประเทศ
อืม
ต้องขอบคุณเอื้อยอ้ายทุกคนที่อยู่ต่างประเทศนำ
จ้า
อยากให้พ่อให้แม่ให้เอื้อยให้อ้ายอยู่ทางบ้านปลูก
อืม
สั่งมาผู้ละห้ากล่องสิบกล่อง
จ้า
ซาวกล่องก็เจอ
โอ
เงินสอ้ งหมื่นโอนแบบแป๊บเดียวแบบบ่ บ่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น
อืม จ้าจ้า
ส่งตอนใดก็ได้หาได้ตอนใดจั่งส่งให้
อืม
แบบนั้นเลยนะ
จ้า ผู้เพิ่นอยากได้อีหลีเนาะ
แม่นจ้ะ
แล้วก็คุณภาพนำเนาะเอื้อยเนาะ
แม่นทุกอย่างค่ะ
จ้า
แม่ต้อยก็เลย
ทุกอย่าง
ก็เลยเว้าว่าสิขายหยังเนาะแม่ต้อย
อืม จ้า
พี่น้องเกษตรกรเฮานี่ อันตกลงเฮามาชมสวนมื้อนี้
มาชมสวนคุยเรื่องค่านำล่ะ เพื่อประโยชน์ของของพี่น้องเฮานำน่ะนะ <laughs> จ้า
เออแม่ต้อย แม่ต้อยเพิ่นอยากรู้เรื่องข่า เพิ่นปลูกหลาย เออ
จ้า
ก็เลยเว้าให้ฟังเนาะว่า
อืม
ทุกอย่างถ้าเราปลูกลงไป ถ้าเกิดเรามีสื่อกลางมีหยังคือจั่งแม่ต้อยแหน่ หรือว่ายูทูบเบอร์ท่านอื่นๆ
จ้าแม่น
ไปถ่ายทำคลิปไปเฮ็ดคลิปให้อิหยังจั่งซี้
จ้า
กระแสออกมานั่นลางเทื่อ อ่า เขาเอิ้นว่าคนความต้องการหลาย
จ้า
หนึ่ง เราอย่าโลภ
เออ
คือเราเคยเฮ็ดจั่งใด เราเฮ็ดให้เป็นมาตรฐานแบบนั้น
จ้า
เคยขาย ถ้าบอกว่าสิบต้นก็คือสิบต้น
อืม
บ่แม่นฮอดมื้อหนึ่งสิบต้นไปเหลือเจ็ดต้นจั่งซี้
เออ จ้ะ
คือ คือมัน มันจะผิดคำเว้าเราเนาะ ก็อยากให้พี่น้องเรารักษาคุณภาพ
อืม
ถ้ารักษาแบบนั้น ขายหยังก็ได้ขาย
จ้ะ
เหมือนบ่แม่นแค่ข่านะ
อืม
สินค้าเกษตรทุกอย่างอาจจะเป็นหอยเชอรี่อ่า
จ้ะ จ้ะแม่น
หน่วยส่ำนี้สิบบาทจั่งซี้
จ้ะ
ก็ต้องรักษามาตรฐานนะว่าหน่วยขนาดนั้น
จ้ะ
บ่แม่นแบบที่แฟนคลับหลายหลายแน่นแย่งกันซื้อแล้ว
เออ
น้อยๆออกมาใหม่ๆก็ส่ง
<laughs> มันก็เสียเนาะเสียฮอดผู้ไปถ่ายแม่นบ่เอื้อย <laughs> เออเสียทางเสียทางระบบเลย
มันก็ คือมันเสียทั้งระบบเออ มันเสียทั้งระบบ ไอ้ตัวเรานี่ก็บ่ปานใดดอกแม่นบ่เราก็ก็
อืม จ้าจ้า
ก็เสียอยู่เพียงแต่ว่าเราก็
อืม
แต่ว่ามันเสียทั้งระบบ แล้วบัดนี้เจ้าของก็จะบ่ได้ขาย
จ้า จ้า
พลอยพี่น้องชาวบ้านคนอื่นก็บ่ได้ขายนำ
เออ
เขาขอโทษ ขอโทษเป็นหมู่บ้านแหม
จ้า
ตาหัวตาหัวเดะ
เออ
ข่าบัดยะเยียเขาเจ้าว่าจั่งซี้
โอ้ยเนาะ
แม่น แล้วแล้ว
เออ
มีมีสวนหนึ่งปลูกกล้วยบัดเนี่ย
จ้ะ
กำลังสิได้ขายหน่อกล้วย
เออ
พอดีเขาผิดหวังจากค่าจั่งซั้นนะ
จ้ะ
ยกเลิกออเดอร์กล้วยเลย
อืม
สั่งกล้วยสามสิบหน่อ
อืม
กำลังสิส่งแพ็กส่งล่ะ
จ้ะ
บอกว่าบ่เอาแล้วเด้อว่าซั้น
เออ
เขาบ่ยอมคืนเงินให้ซ้ำเขาบ่เขาบ่ยอมโอนเงินให้ซ้ำว่าซั้น
โอ้ จ้ะ
ก็เลยบอกว่าเขาย้านพี่น้องบ้านนั้นบ้านบ้านนาเยียเฮ็ดแบบนั้น
อืม
นั่นคือมันเสียทั้งระบบมันเสียทั้งหมู่บ้าน
โอ้ เสียทั้งหมู่บ้านเลย
ก็เลยว่าเฮ็ดดีดีเนาะ
ให้รักษาคุณภาพไว้เนาะ
แม่นแม่น
จ้ะ มันสิได้กินไปยาวๆ
แม่นแม่นอันตกลงเรามาคุยช่องแม่ต้อยนี่แย่งแม่ต้อยเว้าเบิด
อืม จ้ะ <laughs> ดีแล้วล่ะ ดีแล้วล่ะเอื้อย <laughs> ได้ความรู้นำซุมื้อกับพาเบิ่งตั้งแต่คุยกับแต่ท่านว่ามื้อนี้
ท่านว่ามาคุยกับแม่ลูก
มื้อนี้เอื้อยสาวนำยืนเพิ่นมายามพี่น้องก็ถือโอกาสถ่ายคลิปเพิ่นนำก็ฝากพี่น้องเฮาติดตามช่องเอื้อยเพิ่นนำเด้อจ้ะเด้อ
รักแล้ว จ้ะ
ช่องอีสานออนซอนโดยสาวนำยืน
อีสานออนซอน จ้ะ
ถ้าไปส่องเพิ่นเพิ่นก็สิเว้าพญาม่วนม่วนพี่น้องในช่องเพิ่นนั่นเล่าเอื้อยเล่าเว้าม่วนก็เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเกษตรคือกันเนาะเอื้อยเนาะ
ก็แม่นค่ะแม่น
จ้ะผู้ติดตามก็
ค่ะ
จาก ทั่วทีปคือกันล่ะเนาะ
ตอนนี้ ตอนนี้ก็พอมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นแหน่
จ้ะ
แต่ยังบ่ทันได้เสี่ยวแม่ต้อยดอกพี่น้องคะ
<laughs> เอื้อย
ก็ฝากก็ฝากแฟนแฟนคลับแม่ต้อยมาติดตามนำ
จ้า
อันเว้าเก่งหลายบ่เขาเจ้าบ่อยากฟัง
<laughs> บ่
เพิ่นว่าไปไสก็แย่งเว้านี่มาสวนแม่ต้อยยังแย่งแม่ต้อยเว้าเลย
<laughs> ดีแล้วล่ะจ้ะดีแล้วดีแล้วเอื้อย <laughs> กะคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่เนาะเอื้อยเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวจังถาเบิ่งแม่ต้อยในช่องเอื้อยสาวนำยืนนะพี่น้องเด้อเพิ่นสิสิพาเอื้อยเพิ่น
จ้ะ พาชมแหน่เนาะ
ชมสวนคือกันล่ะ ผู้ใดว่างๆก็อยากมาชมสวนแม่ต้อยก็มาได้เนาะเอื้อยเนาะ
จ้ะจ้ะช่วงนี้สะดวกเนาะ
จ้ะ จ้ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เพิ่นเป็นสิทางมายากแหน่แม่นบ่
ทางมายาก ทางมันเละฝนตกมันกำลังแห้ง <laughs> แห้งก็ยังมายากอยู่เนาะเอื้อยเนาะ
มามาเลยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าหลายคนบอกว่าอยากให้ไปถ่ายสวนแม่ต้อยอ่ามาแล้วนะคะมาแล้ว
จ้ะ จ้า <laughs> อ่าถ้าถ้าติดตามมาเนาะเอื้อยเนาะจ้าคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่เนาะเอื้อย
จ้ะจ้ะขอบคุณแม่ต้อยจ้ะ จ้ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณเอื้อย สาวนำยืนนำจ้ะคลิปหน้าพอกันไหมพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่สวัสดีจ้า